สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการเลี้ยงจิ้งหรีดของเกษตรกรนะครับ รายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพเสริม ของเกษตรกรนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามีรังต่างๆมากมาย ซึ่งรังนี้ไม่ใช่รังอะไรนะครับ คือรังของจิ้งหรีดนะครับ แต่ละรังก็จะมี รุ่นของมันอยู่ ก็จะมีจากรุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ ไปนะครับ คือรุ่นใหญ่นี่คือจะ พร้อมการออกขาย สู่ตลาดนะครับของ เกษตรกร นี้เราจะมาดู การเลี้ยง
เป็นจิ้งหรีด
จิ้งหรีดนะครับ <laughs> จิ้งหรีดนะฮะ ของเกษตรกรนะครับ เป็นรายได้เสริม ของบ้านสีชมพูนะครับ ก็จะเห็นรังต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งแต่ละรังก็จะเป็น รุ่นของใครของมันนะฮะ มันจะเป็น จากรุ่นเล็กไปสู่รุ่นใหญ่นะครับ
อย่าปาก
รุ่นใหญ่พร้อมที่จะ นำออกขาย ให้กับคนที่ต้องการซื้อจิ้งหรีดนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ นี่คือ
จิ้งหรีด จิ้งหรีด
อย่าปาก
<laughs> จิ้งหรีดครับ นี่คือจิ้งหรีด ที่แรกเริ่มนะฮะ มันจะตัวเล็กๆ จะมี ถาดให้อาหารนะครับ อาหารของมันคือ รำหรือว่าหัวอาหารหมู
หัวอาหารได้หัวอาหารนะ
อาหารปลา
อาหารไก่
หัวอาหารไก่ อ๋อ หัวอาหารไก่นะครับ
เอาอาหาร
จะมีตั้งแต่ตัวเล็กๆ จะอยู่กัน เอา นี่นะฮะ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ
หัวอาหารมันก็มีผลก็เอามาผสมกัน นั่นเทื่อกับหัวอาหารมันเอง
นี่ฮะ
มันจีนาย
นี่คือ
จิ้งหรีด
ตัวอ่อนนะครับ แรกเริ่มของมัน มันจะอยู่แบบนี้นะครับ ดูสิครับ การให้อาหารให้น้ำก็จะให้แบบนี้นะฮะ อันนี้คือน้ำของมันนะครับ มันก็จะมากินน้ำ แบบนี้นะครับ
ตอนมันเล็กก็ใส่ผ้าเลยน้ำนะ มันใหญ่แล้วก็หินใส่น้ำ
เดี๋ยวสิไปถามป้าแต๋วอีก ถาม ปิดนะ
เบิ่งเด้อ
มาดูรังต่อไปนะครับ นี่คือ รุ่น
มาที่ไผ่หมด
เอาไข่ควง
เอ้ยมันไผ่คน
รุ่นนี้
เอาขึ้นแน่นี้นะเขา
มาดูรุ่นใหญ่กันนะครับ รุ่นที่
เอาไหม
พร้อมที่จะ
ได้ขึ้นนะ
นำออกขายนะครับ
คอยมาดึงอันนี้ขึ้นน้ำน้องนะนี่
ก้อยมา แกะตัวนี้
แล้วก็ให้สาวคอยขันเข้าให้นะ ขึ้นซะก่อน
เดี๋ยวเราจะดูกันใกล้ๆนะครับ เปิด ถาดขึ้นมา วิธีให้น้ำก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
จะไปอ่อนเบาไปอู้ เฮ้ย เล็กน้อยนี่ตั้งตึงลือ
เออ
แบบ เอ้าเขาจะจับหัวมึงเขาไม่ได้ให้เด็กน้อยเข้าไปนั่นนะ ออกมาเลย
ทีนี้เรามาดู ตัวใหญ่กันนะครับ จับให้ก่อน นี่นะฮะ การให้อาหารก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนการให้น้ำก็จะเอา หินกรวดนะครับ มา วางแล้วก็เติมน้ำใส่นะฮะ เรามาดูตัวใหญ่ๆกันนะครับ
น้อยอยู่กับนางเอิญว่าบริโลกได้โถ
นี่คือคอนโดของมันนะครับ อยู่ข้างนอกก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ มันจะอยู่ใต้รังไข่ รัง ไข่นี้นะครับ รังนี้นะฮะ จะเป็น รังที่พร้อม จะออกขายนะครับ จะเป็น มันจะตัวใหญ่มากนะครับ สังเกตจาก เราสังเกตนะครับว่าตัวไหนคือตัว เมียนะครับ จะ ดูที่ปีกนะฮะ ปีกของมันจะเรียบนะครับ เรียบแล้วก็เงางามนะครับ ส่วนตัวผู้นะครับ ปีกของมันจะมี
ไม่มีอะไร
รอยหยักนะครับ
ก็ตัวใหญ่
เดี๋ยวผมหาตัวผู้ให้ดูก่อน
ข้างในตัวผู้อยู่ในแจ
ไม่เจอตัวผู้ฮะ
ตัวผู้อยู่นี่ฮะ นี่ก็ตัวผู้นะ
โมแมน
แม่
โอ้ไม่เจอตัวผู้เลยครับ ซ่อนดีมาก
ตัวผู้มันสั่นอยู่ข้างในค่ะ มาเบลตอนตอน
นี่แหละฮะ เจอแล้ว นี่คือตัวผู้นะครับ ปีกของมันจะ มีรอยหยักนะฮะ สังเกตง่ายๆเลย
มันเป็นปีเป็นไข่แล้วก็เขาก็เพาะเอาไข่ แทงเอาไข่มันเลยมันก็บอก
นี่
แก้มดำมาใส่ไข่มันเลย
เมื่ อก่อน เกษตรกรก่อนจะนำออกขายนะครับ จิ้งหรีดก็จะ ไข่
เอาแก้มดำให้มันแทงไข่ใส่เลยเรา
ไข่นี่แหละ
ก็จะไข่นะครับเกษตรกรก็จะเอา
แก้มดำบ่มีนะฮะ
ถาดที่มีแกบดำนะครับ ถาดที่มีแกบดำ เอามาให้จิ้งหรีดได้วางไข่เสร็จแล้วก็ จะ
มันทาค่ะ
ขังไว้ประมาณสัก1 อาทิตย์
ทาดต้องลูกกูทาดนะ
ขังไว้ประมาณสัก1อาทิตย์ก็จะได้ จิ้งหรีดก็จะไข่อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นก็
หาลูกอะไรล่ะ
จะเก็บของตัวจิ้งหรีดนะฮะไปขายสู่ตลาดนะครับ เราไปดู รังนี้ก็ เป็นรังเล็กนะครับ เหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็พร้อมสู่
คันไม่ได้ด้วย
นำไปขายนะครับ
คันตัวนี้เดินหมดเลยนะ
เอาละครับ ต่อไปนะฮะจะไปถามเกษตรกรนะครับว่ารังหนึ่ง จะได้เท่าไหร่ ในการขายแต่ละครั้ง
โอ้ยเบลเอ้ย
เกษตรกรอายนิดหน่อยนะครับ
โอ้ยมันบ่แม่นตัวจริงเฮ้ยเนาะตัวปลอมนี่นะ
รังหนึ่งขายได้เท่าไหร่ครับ
ตัวจริงเขาก็อยู่
ขายได้15 บาทครับ
บางลังก็700บางลังก็1,000อะไรมันได้ลังเทื่อก็
อ๋อ
ตัวใดมันบ่หลายก็บ่ได้ละก็ได้
บ่เบิ่งกองแม่นะบ่เบิ่ง
500 600ตัวหลายก็ได้เป็นพันเลย
แล้วขายยังไงครับขายยังไง
โลละ150
อ๋อ
เขามาซื้อน้ำบ้านก็บ่อยากพอบ่พอกัน
อ๋อ
ไม่ได้
มันไข่นะ
ใช้อะไรให้ อาหารนะครับ หัวอาหารคือ
น่าได้วะ หัวอาหารนั่นได้ หัวอาหารใส่กระดาษ
ใส่กระดาษ
ใส่กระดาษมันกินนะ
เป็นหัวอาหารอะไรครับอาหาร
หัวอาหารแมงจิ้งหรีดก็มี
อ๋อเฉพาะของมันเลย
ลางเทื่อก็ของไก่
อ๋อ
ลางเทื่อมันบ่มีก็เอาของไก่หัวอาหารไก่
ครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมวิดีโอของผมนะครับ ซึ่งผมก็ได้พามาชมการเลี้ยงจิ้งหรีด ของเกษตรกรนะครับ ก็ขอฝากวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ